อุ๊ย แต่ที่ทุกคนรู้จักคือแม่ทิพย์ คุณแม่มี AKA ด้วยชื่อโมโม่ คุณแม่เกิดเมื่อวันที่ 27 สิงหาคม พุทธศักราช 2499 ที่อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง คุณพ่อชื่อนายปักชิวแซ่ฉั่ว ส่วนคุณแม่ชื่อนางจุนเซียงแซ่จัง เป็นบุตรคนที่ 4 จากทั้งหมด 5 คน สมรสกับป๊าป๊าเลอพงษ์มหามณีขจร มีบุตรธิดาด้วยกัน 4 คน นายปกรณ์ฉัตรบริรักษ์ นายธนาฉัตรบริรักษ์ นายพัฒน์ฉัตรบริรักษ์ และหนูลูกสาวของคุณแม่ เด็กหญิงวันใหม่ฉัตรบริรักษ์ คุณแม่จบการศึกษาระดับมัธยมที่โรงเรียนตันติวิทยาคม จังหวัดอ่างทอง และโรงเรียนสมถวิลราชดำริ จบการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ได้เราค่อยๆค่อยๆ ได้ไหมไม่เป็นไร ต่อไปเป็นพูดในนี้ก็ได้
ครับพอดีเมื่อกี้ วันใหม่จริงๆแล้วมีเรื่องที่อยากจะพูดนะครับแต่ว่าน้องบอกว่า ไม่ค่อยไหวเท่าไหร่นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่า ก่อนอื่นต้องขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณแทนคุณแม่ที่มาร่วมส่งแม่กันเยอะมากๆเลย ชีวิตของผม ผมมีความสำเร็จอยู่หลายเรื่อง โดยที่ ผมทำมัน ลงมือทำ แต่ว่ามี เรื่องที่ ผมภาคภูมิใจมากที่สุดในชีวิต โดยที่ผมไม่ต้องทำอะไรเลย คือการได้เกิดมาเป็นลูกของแม่ แล้วผมก็ คิดว่าแม่ก็คงภูมิใจ ที่ ได้เห็นลูกๆทั้ง4คน เติบโตขึ้นมาอย่างดี ส่วนลูกสาวของคุณแม่คนนี้ น้องวันใหม่ คนที่แม่รัก แล้วก็เป็นห่วงมากที่สุด พวกเราสามคนอยากบอกแม่ว่า แม่ไม่ต้องห่วงเลยนะ พี่ชายทั้งสามคนของเขา ดูแลอย่างดีแน่นอน คอยมองจากข้างบนนะแม่ รักแม่นะ รักมากๆ ขอบคุณครับ
ครับผมก็ ผมอาจจะยาวสักหน่อยนะครับเพราะว่า อาจจะมีหลายๆเรื่องที่หลายๆคนไม่ทราบนะครับก็อยากจะเอามา แชร์ทุกคนทราบในวันนี้นะครับจริงๆนอกจากขอบคุณแขกทุกคนแล้วนะครับจริงๆต้องขอบคุณคุณหมอแล้วก็พยาบาลที่โรงพยาบาลรามาธิบดีด้วยนะครับที่ดูแลคุณแม่มาอย่างดีตลอด6ปีนี้นะครับ ครับผมก็ตั้งแต่เด็กเนี่ยผมเคยได้ยินคนพูดมาตลอดว่าคนเราอะ อยู่ให้คนรัก จากไปให้คนคิดถึง ซึ่งแม่ เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของประโยคนี้จริงๆ แม่เป็นคนที่ ใจดีมากๆนะครับ แม่ชอบช่วยเหลือคนไม่ว่าใครเดือดร้อน มาหาแม่แม่ยินดีช่วยเสมอ แม่ยอมเสียสละแล้วก็ยอมลำบากได้แทนเลย จนตอนเด็กๆผมเคยสงสัยแล้วก็คุยกับแม่ครับว่า ทำไมแม่ชอบช่วยเหลือคนอื่นแล้วก็ให้โอกาสคนอื่นมากมายข